สวัสดีครับพี่น้องเสร็จงานจาก อำเภอเมืองบึงกาฬแล้ว ตอนนี้กำลังนะครับมุ่งหน้าไปที่จังหวัด หนองบัวลำภูอำเภอนากลางโดยโซเฟอร์นัตตี้ยังบ้านอาบน้ำกุยแห้งตอนนี้พี่น้อง เห็นหำแห้ง
สวัสดีครับฝ่าวแห้งครับ
หำแงดมากตอนนี้แงดกุยแบบ ชุนมากค่ะ
ต้องฝ่าวไปครับประธานงาน
ใช้เวลาเดินทางประมาณ4 ชั่วโมงโดยประมาณนะฮะบวกลบนี่ ตอนนี้ก็ 11 โมงเราต้องขึ้นเวทีบ่าย โมงครึ่ง มีเวลาอีก3 ชั่วโมงแต่ว่า ต้องเดินทาง4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะ บอสไม่ไรบอสขึ้นทันอยู่แล้วเพราะว่าบอสขึ้นชั่วโมงที่2อยู่แล้ว ชั่วโมงแรกแล้วก็ รออีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะได้ขึ้นแต่ว่า แดนเซอร์นี่จะทันหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูอาจจะได้เล่นกันเหรียญนิดๆนะครับพี่น้อง วิ่งงานเช้าเสร็จแล้วนะครับเปิดปั๊มคาเทคขอบคุณนะครับผมปั๊มน้ำมันคาเทคชอวิบูลนะครับผมหรืออาต๋องอาจิมนะครับพี่น้อง เพื่อนเป็นเจ้าภาพในการจ้างมือนี้เพื่อนว่าเพื่อนจะเอาวงใหญ่มาหลอกพี่น้องเพื่อนจะเอาเต็มวงใหญ่มาด้วยนะครับรอบหน้า grand opening ภาษาเพิ่นมาอันนี้ soft opening นะเนี่ย soft open คือแบบทำท่าเปิด grand คือเปิดที่ดีจ้าจริงๆนะ สำหรับพี่น้อง เดินทางต่อ ไปกสิงวย พระบรรทมตรงนี้แล้ว ข้างหลังกับกำลัง ย่องมาฮะย่องข้างมาอยู่ พร้อมแล้วนะครับเจอกันที่เสรีการไฟฟ้า อำเภอนากลางเด้อจังหวัดบุรีรัมย์เอ้ยจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้อง นอนก่อน
อย่าหาวอย่าหาว
มันอยากไว้
ไปกันเลย น้องเอ้ยเฝ้า นำงาน กี่ท่านบ่ท่านนี่
อีกชั่วโมงหนึ่งหรอเบน
ครับผมอีกชั่วโมงหนึ่ง
แต่ว่าเขาเล่นแล้วนะตอนนี้
เล่นแล้ว
แต่งหน้าพี่น้องอันนั้นห้องนอนอันนี้ห้องแต่งหน้า ห้องกินข้าวอยู่หมองกลาง
ของนอน หมองกินเขาของเต้งหนา
อันนี้ห้องแต่งหน้าอันนี้ห้องกินข้าว
นะเจะยะตกอันยะตกหลุมได้คิวโค้งคงนงเลย
ขาดห้องน้ำด้วยนี่ โอ้
โอ้ โอ
เขียน้คิวพอดีผม
ย
รถนิ่มมากเอาผาดนิ่มมาก วิวไฟนิ่มมาก
เจอกันเลยครับน้องบัวลำพู
นอนชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแหละงีบหนึ่งโย
ดอนกลางเนี่ยเนาะ
สีนอนกับพะวงยันปรากฏโทรมาเราไม่ตื่นกันเลยตื่น
หน้ากลาง
ใกล้แล้วก็ฮอดแล้วพี่น้อง
หลุมกันหลายหลาย
มองไหน
นี่ละ งวมงวมนี่สิละ
ลุมไม่มีไหนมองได้เบียนอยู่นี่ มองไหนไหล
มันจำเป็นครับมันเป็นน้ำรถ
ตกหน่อยๆก็บ่ได้ยุ่มเย่ ไม่แซม
บ่หมอก หมอกข้างนอกนะบ่ตกลำไหนได้แต่มองเนี่ยตกมันอยู่
หัวอะไร
รอหลังนะ ระบบนวดชา
จอยดอกไม่แซ่มันสิมันเนี่ย
อีกประมาณ
เอ็กซ์ไซส์ได้ตัว
ไม่ถึง1 ชั่วโมงถึงนะครับ
ย่อไปได้ตัว
40 นาที
40 นาทีเอา น้องโอเคครับเจอกันเด้อ ไปกันเลย
ไปใส่
ไปงาน
เขาจะเปรี้ยวเขาจะเปรี้ยวแบบไปกันเลยสิแม่แล้วเองสั่งไงแล้วเปลี่ยนได้เองสั่งไง
รายการโทรทัศน์หรอ
อะไรวิทยุ
เทเลทับบี้
โอเคครับผม
เสียง